ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมก่อนจะออกไปทำงานครับผมมาดูชมชุดนี้กัน อันนี้ก็ต้นเดิมๆนะ อันนี้สวยนะครับผมขาวตัวนี้สวย แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม อันนี้เป็นไม้สีแดงนะสีแดงก็แดงออกก็จะมี แดงแล้วก็มีประมาณนี้แหละ ความใช้ได้ตัวนี้ ตอนนี้เป็นไม้เสียบใหม่ ก็กิ่งกำลังมาก็ใช้ได้นะกิ่งกำลังมา ดอก สวยดีนะ เป็นไม้ดอกชูทั้งทั้งหมดนะ ดอกชูตั้งทั้งหมด อันนี้จะเป็นแดงเรดดากอนนะ แดงเรดดากอน อันนี้จะเป็นเอกมงคล เอกมงคลดอกแบบนี้นะ เป็นไม้ชั้นเดียว ต้นสูงแล้วก็อันนี้โพไซดอนโพไซดอนก็เป็นดอกชั้นเดียว เช่นกันนะครับผม อันนี้ชุดนี้ทั้งหมด หกต้น หกต้นไปหกร้อยบาทนะ ไปหกร้อยบาท พอ หกต้นหกร้อยบาทครับผม ส่งหลังสงกรานต์ชุดนี้หกต้นหกร้อยบาท อันนี้เอกไม่ใช่เอกมงคลผมงงไหม วันนี้เป็นเพชรบรรณา ตัวนี้จัดว่าเป็นไม้ฟอร์มสวยเลยนะ อันนี้ตอนแรกว่าจะไว้ปั้นนะ อันนี้หาเงินไว้ในช่วงเทศกาลผมต้องไปเข้าเวียนเทศกาลแล้วก็เอาไว้ดูแลครอบครัวด้วยก็เลย ตอนแรกว่าจะไว้ปั้นนะตัวนี้สวยนะ อันนี้ดอกออกเป็นช่อใหญ่ อันนี้ จะเป็นไม้ที่ดอกดกแล้วก็ดอกสวยแน่นอน ตัวนี้นะเพชรบรรณาตัวนี้จะสวยแน่นอน ดอกออกช่อใหญ่ทุกทุกกิ่งนะ อันนี้เป็นไม้จัดว่าสวย ไปกับต้นนี้คู่เขา ต้องไปเป็นคู่นะ ถ้าเป็นต้นเดียวจะไม่ได้คนขาย อันนี้เป็นไม้สวยนะ อันนี้จะดูแพงหน่อยนะคู่นี้ ก็เผื่อเผื่อสู้ราคานะหกร้อยคู่นี้ ก็แพงต้นนี้นะ ต้นนี้จะแพงเพราะว่าหกร้อยคู่นี้หาข้างไหนกะกล้าให้ราคาผมเนาะ โอ้ยบอกว่าถึงไหม บอกจะเน้นเนาะจะได้ขาย ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมนะชุดนี้หกต้นผมให้หกร้อย นะหกต้นหกร้อยเอาไปเลยส่งหลังสงกรานต์นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ